เดี๋ยวเราเฉาะแล้วก็เอาไปเลย นี่ เฉาะเอาไป ก็จะได้จำนวนเพิ่มขึ้นมาอีก แล้วก็ตั้งกอได้เร็ว นี่ นี่ดูดิเนี่ยดูมือดิ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมทำงานหวาดเสียวนิดหน่อยนะ มาอยู่กับกอเฉียงรุนนะครับ ตอนนี้เรามีเฉียงรุนที่อายุ10 ปีเนี่ย2 กอนะครับนี่วันก่อนให้ดูไปแล้วเนาะไม่ใช่วันก่อนหรอกหลายวันแล้วล่ะให้ดูไปเรื่อยๆเรื่องของขนาดความดกของไผ่เฉียงรุนของที่นี่นะครับกอนี้เนี่ยเรายังไม่เคยถ่ายนะเราตัด ยอดไว้รอประมาณกี่เดือนแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่าจะได้เวลาที่จะมาตอนแล้วครับทีนี้วิธีการตอนไผ่เฉียงรุนเราก็เอาเริ่มอีกทีนึงคือ เราต้องมีบันไดให้สูงๆครับนี่บันไดสูงให้ปลอดภัยเลย นี่ความสูงที่เราตัดไว้นี่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย นะครับตัดไว้ 3-4 เมตรนะครับแล้วก็ เราก็มี พอมันตัดยอดไปแล้วมันก็จะมีกิ่งออกมานะครับกิ่งออกมาเราก็ตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มีเชือกมีอะไรรัดให้ดีให้ปลอดภัยในการทำงานนะครับนี่ทีนี้เราจะตอนแล้วครับเกิน8 เดือนแล้วครับเนี่ยที่ก็ตัดไปแล้วนี่ดูนี่เห็นไหมครับนี่รากออกใหม่เลยเนี่ยขนาดนี้กำลังจะตอนแล้วนี่ กำลังจะตอนแล้วครับ ก็ถ้าเกิดว่านั่นเราก็จะตอนไปเลยนะนี่ อันนี้ก็เกิน8 เดือนแล้วครับนี่หน่อใหม่ออกมา นี่ครับเราก็จะแต่งกิ่งแล้วก็ตอนแล้วครับ ถ้าจะให้ดีเราก็มีเชือกหรืออะไรรัดไว้หน่อยนึงรัดคนนะครับไม่ให้มันหล่นนะ นี่เราก็แต่งออก ตัดออกให้หมด อย่างนี้นะแล้วเราก็จะตอนแล้ว ก็อย่าประมาทเรื่องของการตกจากที่สูง นะครับเราก็แต่งให้เรียบร้อยทีนี้ วันนี้เราตอนนี้ขนาดถุงนะครับจริงๆทุกทีเราใช้ตอนไผ่ซังหม่นเนี่ยใช้6 คูณ 4 4 คูณ 6ไม่ใช่6 คูณ 4เอาไหมเราตอนเราใช้ไผ่เราใช้ขุยเนี้ย4 คูณ 6 นิ้วแต่อันเนี้ยเราหาได้5 คูณ 8จริงๆอยากได้ใหญ่กว่านี้ อันนี้ไม่ใช่4 คูณ 6นะเป็น5 คูณ 8นะครับแล้วก็ใส่ไม่ใช่อัดแน่นนะประมาณนี้นะครับเนี่ยเราก็มีขุยแต่อันเนี้ยขุยของเราไม่ได้แช่น้ำยาเร่งรากถ้าจะให้ดีแช่น้ำยาเร่งรากด้วยก็ดีแต่อันนี้ไม่ได้แช่นะครับก็ลองดูนะครับจริงๆจะแช่ดีที่สุดนี้นะครับก็ตอนครับเราก็มีอุปกรณ์แบบนี้มานะครับขุยนี่ผ่าไว้แล้วเพื่อทำงานง่ายนะครับแล้วก็หุ้มครับหุ้มก็มีหุ้มหัวอย่างนี้แบบตำราของลุงสำราญนะ นี่หุ้มอย่างนี้กลับไปเอาตูดทิ่มลงไปเอาหัวทิ่มลงไปเอาตูดโผล่มา นี่แล้วเราก็มัดอย่างนี้จ้ะ มัดอย่างนี้นะดูนะ หนึ่งรอบ นะครับอ้าวโอ้โหมันซอกน้อยเดียวเว้ย อ้าวซอกนี่แล้วก็รัดตรงนี้สองเส้นก็ได้แต่ตอนนี้มันมีได้แค่เส้นเดียว แล้วก็รัดอย่างนี้ หัว จบแน่นปึ๊ก รัดอย่างนี้หนึ่งอันดึงออกมาปื๊ดอย่างนี้นะ แล้วก็รัดอย่างนี้ รัดอย่างนี้ รัดให้แน่นแล้วก็ คาดมาทางนี้อีกทีหนึ่ง แต่เอาให้แน่นนะ นี่ ถ้าเกิดไม่แน่นมีเชือกเหลือก็อีกเส้นหนึ่งก็ได้ เนี่ยแล้วก็รัดอย่างนี้เสร็จแล้วอีกหนึ่ง วิธีการนะยากไหมเนี่ย ไม่ยากเนาะ ถ้าเกิดมันมีอะไรที่เป็นเกะกะมันบาดมือได้เหมือนกันนะนี่ ก็ตัดทิ้งออกไป ทีนี้การแต่งตัวท่าทางก็ฤดูกาลนี้มันมียุงมีอะไรก็อาจจะมีหมวกมุ้งมีอะไรนู่นมีผึ้งพอดีเลยแต่ผึ้งยังน้อยๆอยู่ ก็ไม่น่ากลัวอะไร นะครับ ก็ตัดออกซะหน่อยนี่ ตัดออกยอด อ้าวนี่นะ แล้วเราก็หุ้มต่ออีก นี่นะหุ้ม หุ้มอย่างนี้นะ หุ้มไปอย่างนี้ ปึ๊บอันนี้สองตุ้มเลยจ้ะ สองตุ้มเลย พวดอย่างนี้ นี่ รัดข้ามมานี่ฟืดมานี่ มานี่รัดข้าม แล้วเอาให้แน่น มันจะทำงานช้าหน่อยเพราะว่ามันสูง ต้องกลัวตกด้วยอะไรด้วยช้าหน่อย ไม่ต้องรีบนะนี่เสร็จแล้วอีกหนึ่งอันนี้เหรอก็คล้ายๆกันเราตัดไว้นี้เราผ่าอันนี้ไว้รอมันจะได้ง่ายเอามือเข้ามาแล้วก็ปึ๊บนี่ พาดพวดเข้าไป จัดท่าทางให้ดีให้มันอยู่หุ้ม ให้มันอยู่หุ้มกิ่ง ดึงอันนี้ออกมาวันนั้นไปดูแล้วอันนี้ก็ประมาณ55-60 เซนแล้วแต่เราจะชอบแบบไหนความยาวของเชือกอันนี้นะ เราก็รัด ใช้แบบเชือกนิ่ม รัดอย่างนี้นะนี่ ปึ๊บแล้วก็มานี่ทีเนี่ย เราก็เรียนรู้จาก ลุงสำราญมา ให้เครดิตเขาหน่อยเพราะว่าเขาสอนวิธีการนี้ให้เรา เดิมลุงไม่ได้ทำแบบนี้หรอกใช้อย่างนี้ดีเว้ย ก็เลยเอาแบบนี้เลย นี่ให้แน่น ก็จบไปนี่แน่นอย่างนี้ตรงกลางนี้เอาไว้ทีหลัง ให้ตัดไปก่อนแล้วก็ค่อยมาทำทีหลัง นะทีนี้เราก็มีหน้าที่เคยแต่งไปเรื่อยถ้าไหนเลอะทกลกเลอะเทอะ เราก็แต่งออกตรงนี้ ลากอากาศเพียบเลยเราก็หุ้มเข้าไปยังอ่อนอยู่เราก็มาหุ้มอย่างนี้ นะลากอากาศนี่ก็คือมันเป็นกิ่งใหม่เหมือนกันเพราะเราตัดไว้กิ่งแรกออกมาเนี่ยมันยังไม่มีเลยแล้วเดี๋ยวมันมาซ้อนมาอีก นี่ ใจเย็นๆค่อยๆทำไปแล้วเดี๋ยวเราก็ แล้วข้อดีคืออะไรณเวลานี้ก่อนนะ ทำนานอย่างสัก15 นาทียังไม่เจอคันเลยเนี่ย เว้ยเขาท่าเว้ย ยังไม่คันนะไม่ใช่อุปทานอะไรนะยังไม่คันอุปกรณ์ที่เราจะมีการตอนก็มีอย่างนี้ครับไอตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็มีถุงอย่างนี้แล้วก็มีเชือกห้อยมาด้วย นี่อันนี้เราก็กลับหัวใช่ไหมเรากลัวตกเราก็เอาทีละชุดของมันไป นี่โอ้นี่เป็นปั้นเลยนะแต่ว่ามันได้ไม่ทั้งหมดเพราะมันออกเป็นปั้น เราก็เอาไปทีละสัก2 อัน 3 อันก่อน จริงๆเนี่ย เดี๋ยวเราทำทั้งแผ่นเลยก็ได้เนี่ย แต่เราเสียดายมันไง ดูมันเยอะมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเวลาเราตัดค่อยมาว่าอีกทีว่าตัดทั้งแผ่นเลยก็ได้ ทั้งเขาเรียกว่าทั้งพวง
ตอนไปจ้ะ อืม
เนี่ยเล็กๆขนาดนี้เนี่ยดูดิมันเยอะเกินอย่างเงี้ยก็ต้องคุยออกเหมือนกัน นี่ เพราะกิ่งมันเล็กนี่ หุ้มอย่างนี้ หุ้มอย่างนี้นะ เอา วิธีการนะ ก็ง่ายๆนะนี่ หุ้มไป ถ้าเกิดมันใหญ่ก็ใส่เข้าไปหลายๆอันเลยก็ได้ วิธีการตอนอันนี้ตอนไผ่เฉียงรุนเดี๋ยวจะให้ไปดูต้นที่เราจะต้องต่อไปเราก็ต้องตัดนะหน่อเนี่ยออกมาใหม่อีกเหมือนกันครับ แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรารอต่อเราก็รอตัดไปเรื่อยๆ2 กอนี่คาดว่าน่าจะได้หลักร้อย หลักร้อยกิ่ง2 กอเนี่ยเพราะมันใหญ่มาก
โอ้โห สามลูกเลย
อ้าว
สามตัวสามสองลูก
นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็มาตอนนี้ใหม่
โอ้โหสามหน่อสองหน่อ
ตอนนี้อีกทีนึง นี่ตัดเลยเกะกะแล้วเดี๋ยวเราก็ตอนตรงนี้ก็ได้ นี่ เนี่ยมาไล่ ให้สวยๆโหดูนี่นี่นี่จริงๆอันเนี้ยสามารถเอาไปปลูกได้เลยนะไม่ต้องทำอะไรนะเนี่ยปลูกได้เลยครับเดี๋ยวเราจะเอาไปเลยเพราะว่ามัน เหมือนกับรากแน่นจนเรียกว่า ชำก็ได้หรือว่า
ตัดเลยคุณ เอ้ยไม่ใช่ตัดยะปลายมันปะ
เนี่ยเราจะชำก็ได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะ เร่งนะเอาอย่างนี้ได้เลยครับ ก็ต้องมีแบบนี้นะถึงจะ ก็มีขนเหมือนกันนะ แต่งให้สวยไปเรื่อยๆแล้วก็ แต่งออกแล้วก็เอาอันนี้ออก เนี่ยแต่งให้หมดเลยเราจะต้องทำงานแล้ว เนี่ยแต่งอย่างนี้แล้วเราก็ค่อยกอนี้ก็ยังไม่ค่อยดกมากเท่าไหร่นะสงสัยมันอยู่ข้างนอกหรือยังไง ฝั่งโน้นมันชื้นกว่าไงดกมาก ลองสาดดูอีกทีนี่ดูดีนอมันออกมานี่เดี๋ยวกอนี้เราก็จะทำเหมือนกัน เดี๋ยวกอนี้เราก็ทำเหมือนกันแต่กอนี้ความดกสู้ไม่ได้ นะเดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆให้หมดเลย ตัวนี้กำลังเร่งแล้ว สามารถเอาหน่อขายได้นี่เดี๋ยวจะไปนี่อันนี้นะครับดูหน้าก่อนดูหน้าก่อนดูหน่อก่อนอีกประมาณถ้าไม่เกิน 3-4 เดือนได้อีกประมาณเห็นไหมนะบานเลยเดี๋ยวเราปล่อยให้มันสูงก่อนแล้วก็ชากยอดทีหลัง อ้าวลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ครับวันนี้มาตอนไผ่เฉียงรุนครับก็จะเป็นตัวเด็ดอีกตัวหนึ่งของสวนเราซึ่งปลูกไว้ถึง10 ปีแล้วครับ ให้ดูกอนั้นนะ อีก2 รอบ 3 รอบไปก็ได้กอนั้นมันสวยไม่ใช่อะไรหรอกสวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นกิ่งที่ค่อนข้างใหญ่มากเกิดจากอะไรเดี๋ยวเราจะต้องมาเลาะ เอาไปแล้วเนี่ยดูดิครับนี่ อุ้ยอะไรนักหนานี่ ดูดิอ๋อเขาตัดหน่อไปพอตัดหน่อไปมันก็เลยมีกิ่งแขนงใหญ่ๆอ้วนๆมา เนี่ยแล้วเราเฉาะไปได้แล้วเนี่ยเห็นไหมไปปลูกได้เลย กำลังเร่งจำนวนมันอยู่เดี๋ยวเราไปปลูกนี่มันเริ่มเลย นี่ ได้หลายกิ่งแล้วครับนี่เดี๋ยวเราเฉาะแล้วก็เอาไปเลย นี่ เฉาะเอาไป ก็จะได้จำนวนเพิ่มขึ้นมาอีก แล้วก็ตั้งกอได้เร็ว นี่ ดูดิเนี่ยดูมือดิประมาณเท่ากับนี่กิ่งมันนะเนี่ย จากการที่เรา ตัดหน่อนี่มันก็ไล่มาเรื่อยๆไล่ชั้นมาเรื่อยๆ ไผ่เฉียงรุน ก็คือไผ่ตรง1,000อะจริงๆแล้วอะแต่ทีนี้มันได้มาจากอยู่ที่ทางอุทยานแห่งชาติคลองพนมสุราษฎร์ เราก็ไปเก็บมาหลายรอบแล้วครับ เก็บพันธุ์มาหลายรอบมาก ดูนี่ครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับนี่ ดู8 นิ้วอ่ะอย่างเงี้ยเราปล่อยได้เลยนะแต่อย่างเงี้ยต้องเอาออกเนี่ยจริงๆอย่างเงี้ยถ้ามัน เนี่ยอย่างเงี้ยแต่ว่าฝ่อแล้วมั้งเนี่ยอย่างเงี้ยต้องเอาออกเนี่ยหน่อเงี้ยต้องเอาออกคือมันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่มุดจากใต้ดินออกมานี่อย่างเงี้ยเนี่ยมันไม่ได้มุดจากใต้ดินแต่ถ้าเกิดเราในขณะที่เราจะทำพันธุ์เนี่ยเราทำได้หมดอะเดี๋ยวเราปล่อยไปแล้วก็ตอนนี้แปลกใจมากมันห่างอะดูนี่ปรากฏว่ามันสงสัยมาเจอท่อมั้งมันมุดมาห่างมากเลย โอ้โหสุดยอดเลยเดี๋ยวเราจะทำพันธุ์ครับปีนี้ ดูดิครับนี่มือนี่ดูครับโอ้โหเบิ่ม เบิ่มบัเทิมเลย สวย8 นิ้วอะครับ ตรงนี้มันอยู่ชายคาพอดีไง ชายคาพอดีเลย เดี๋ยวเราต้องมาเร่งจำนวน เก็บพันธุ์ไปปลูก ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ